สวัสดีครับธาตุน้ำตัวที่ 5 ที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือเสโท <laughs> เสโทบางคนบอกแหมใช้ศัพท์แปลกๆเสโทก็เหงื่อนะครับน้ำเหงื่อนะครับนะเสโทหรือ sweat นะครับไอ้เจ้าน้ำเหงื่อของเราเนี่ยนะครับต่อมเหงื่อของเราเนี่ยมีลักษณะเป็น2แบบนะครับต่อมเหงื่อแบบหนึ่งจะออกมาเป็นน้ำใสๆนะต่อมเหงื่ออีกแบบหนึ่งจะออกเป็นน้ำข้นๆเป็นเหมือนเป็นน้ำมันเยอะกว่า ซึ่งอันนั้นนะอาจจะมีสารบางอย่างที่จะทำให้เกิดความเป็นลักษณะเฉพาะตัวของเรานะคล้ายๆฟีโรโมนเนี่ยนะทำให้เกิดเสน่ห์ดึงดูดใจของแต่ละคนที่แตกต่างทำให้การสัมผัสกลิ่นตัวอะไรต่างๆที่มันแตกต่างกันไปแต่ก็เป็นเราก็ถือว่าเป็นเสโทนะหรือเป็นเหงื่อเหมือนกันนะสิ่งที่ผมจะพูดตรงนี้คือหน้าที่ของเหงื่อคืออะไรครับหน้าที่ของเหงื่อก็คือโดยปกติในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเราก็บอกว่ามีหน้าที่ขับระบายความร้อนออกมานะพอเหงื่อออกมาระเหยน้ำออกไปมันก็จะดูดเอาความร้อนนะก็ทำให้ร่างกายเราปรับสมดุลความร้อนในร่างกายได้นะแล้วก็ไม่เกิดตัวร้อนมากเกินไปนะอันนี้ก็ทำให้ร่างกายเราปกติเวลาเราไปอยู่ในที่ร้อนนะเหงื่อออกร่างกายเราก็ยังควบคุมอุณหภูมิปกติประมาณที่สัก 37 องศาเซลเซียสได้เราไม่ขึ้นไปถึงการมีไข้อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของเหงื่อนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเหงื่อก็มีส่วนคุณสมบัติหรือมีองค์ประกอบที่สำคัญคือมีน้ำประมาณ 90% อยู่แล้วมีสารอื่นๆที่เป็นประโยชน์อาจจะมีสารช่วยฆ่าเชื้อช่วยเคลือบผิวช่วยอะไรต่างๆประกอบกันไปนะทีนี้ถ้าเกิด เหงื่อหรือเสโทกำเริบก็คือมันมีมากเกินไปหรือทำหน้าที่มากเกินไปมันจะเกิดอะไรครับก็แสดงออกมาไงครับเหงื่อออกมากนะฮะนะนี่ชัดที่สุดเลยแต่เหงื่อออกมากแล้วอาจจะทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียนะบางคนอาจจะมีอาการเป็นตะคริวเพราะอะไรเพราะมันสูญเสียเกลือแร่ออกมากับเหงื่อด้วยนะบางคนอาจจะทำให้เกิดคันตามตัวเพราะผิวมันชื้นเกินไปแล้วก็กลิ่นตัวเหม็นนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของเหงื่อหรือเสโทกำเริบแต่ถ้าเสโทหย่อนไปไงฮะเขาใช้คำว่าเหงื่อไม่ค่อยมีอ่ะเหงื่อไม่ค่อยมีนะภาษาแพทย์แผนไทยเรียกว่าเป็นกระสายเหงื่อเหงื่อออกน้อยผิวหนังก็จะแห้งแตกเพราะว่าเหงื่อส่วนหนึ่งที่มันเป็นไขมันเยอะๆมันก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวนะไม่แห้งแตกง่ายจะมีความรู้สึกว่ามันผิวหนังเรามีความรู้สึกที่ผิดปกติไปได้บางคนอาจขนไม่แข็งแรงนะครับเขาเรียกขนล้มอะฮะนะภาษาแผนไทยก็เรียกขนล้มแล้วบางคนอาจจะทำให้เกิดขนร่วงได้นะฮะตรงนี้ก็เป็นอาการที่เรียกว่ามีเหงื่อหย่อนนะครับหรือเสโทหย่อนแต่ถ้ามันพิการล่ะเป็นพิการก็คือมันทำหน้าที่ไม่ดีหรือคุณสมบัติมันเปลี่ยนไปเนี่ยอันนี้ก็อาจจะทำให้รู้สึกใจคอไม่ดีนะเขาใช้คำว่าสวิงสวายนะตัวเย็นตัวขาวซีดครั้งรู้สึกเหมือนสาบชาไปทั้งตัวแล้วความรู้สึกมันเหมือนรู้สึกความรู้สึกมันลดลงไปอ่อนเพลียนะอาจจะซึมนะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีแรงอ่อนอกอ่อนใจอะไรพวกนี้นะอันนี้ก็เป็นว่าเหงื่อพิการหรือเสโทพิการอันนี้ก็เป็นธาตุน้ำตัวที่ 5